MED C M U Podcast. Fung for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ในสาขาต่างๆ ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปัจจุบันการใช้ชีวิตของคนในยุคนี้มักจะผูกติดกับจอคอมพิวเตอร์และหน้าจอมือถือตลอดเวลา จะได้พักสายตาก็ต่อเมื่อตอนนอนหลับเท่านั้นค่ะ ซึ่งวิธีการใช้ชีวิตแบบนี้ก่อให้เกิดโรคทางสายตามากมาย โดยที่เราไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้จึงนำเรื่องนี้มาพูดคุยกัน ว่าโรคเกี่ยวกับดวงตาภัยใกล้ตัวของชาวออฟฟิศมีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคทางดวงตาอะไรบ้าง แล้วเรามีวิธีการถนอมสายตาได้อย่างไรบ้างค่ะ อาจารย์หมอก็พร้อมจะมาพูดคุยกับผู้ฟังทุกท่านแล้วนะคะ ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงธิดารัตน์ลีอังกูลเสถียร อาจารย์ประจำภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หมอ
สวัสดีค่ะน้องฟ้า
อาจารย์คะชาวออฟฟิศค่ะกำลังกังวลค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สายตาเพราะปัจจุบันเนี่ยเรามองคอมพิวเตอร์นานมากแล้วก็จ้องมือถือนะคะบางคนแทบไม่ได้วางเลยมันจะมีโรคทางตาอะไรที่ชาวออฟฟิศเขาต้องระมัดระวังบ้างคะ
อืมก็โรคทางตาที่เกี่ยวกับการใช้สายตาในการจ้องมองคอมพิวเตอร์เนาะอ่าก็จะมีอยู่ประมาณว่าตาแห้งนะคะ dry eye เนาะหรือว่าเป็นโรคของ
ค่ะ
computer vision syndrome นะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของสายตาที่เราจำเป็นต้องใช้ตาในการมองจอคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สายตาอาจจะไม่ได้รับการแก้ไขมีทั้งสายตาสั้นยาวเอียงค่ะ
อืมมีอาการอะไรที่ทำให้เราจะต้องรู้ตัวแล้วคะว่าเนี่ยเรากำลังโดนโรคทางตาเหล่านี้เล่นงานอยู่บ้างคะ
อ่าปกติเรานั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะมีการเพ่งเพ่งมองจอคอมเนาะเราก็จะลืมกระพริบตา นะคะก็อันนี้ก็ส่งผลทำให้เกิดตาแห้งได้นะคะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การใช้จอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่าทางการนั่งการจ้องมองตำแหน่งของคอมพิวเตอร์นะคะมันทำให้เกิดส่งผลทั้งหมดเลยอันนี้เป็นเรื่องของ Computer Vision Syndrome หรือว่า
อืม
Office Syndrome อาจจะมีตาล้าจากการที่จ้องมองคอมพิวเตอร์นะคะอาจจะมีปวดเมื่อยบริเวณคอบริเวณหลังได้จากท่าทางระยะห่างของคอมพิวเตอร์แล้วก็ระยะสูงจากจอคอมที่อาจจะปรับได้ไม่พอดีอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ จะมีอาการเหล่านี้แหละนำมาทำให้ผู้ฟังหลายท่านเนี่ยรู้ตัวเลยว่านี่แหละเข้าข่ายข้อไหนบ้างนะคะ
อ่ะ ใช่ รวมถึงเวลาเรานั่งทำงานในห้องแอร์ด้วยห้องแอร์มันก็จะเป็นภาวะอากาศที่มันแห้งเงี้ยนะคะก็จะส่งผลทำให้เกิดตาแห้งมากขึ้นตาล้ามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ อื ม เชื่อว่าตอนที่ฟังอาจารย์หมอพูดถึงท่อนกระพริบตาเนี่ยหลายคนรีบกระพริบตาเลยนะคะ เพราะเราอาจจะลืมโฟกัสในเรื่องนี้เลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ อาจารย์หมอคะอยากให้พูดถึงวิธีถนอมสายตาค่ะ เราสามารถถนอมสายตาของเราเนี่ยให้มีสุขภาพที่ดีได้ยังไงบ้างคะ
คือถ้าแนะนำเนี่ยก็คือ อ่า เราอาจจะต้องไปดูว่าตาเรามองเห็นชัดหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ อาจจะแนะนำให้ให้วัดสายตานิดนึงในกรณีที่คนที่มีอาการมีการใช้สายตาหรือว่าจ้องมองคอมพิวเตอร์แล้วมีอาการปวดหัว
อ
ไม่สบายตาอย่างเงี้ยค่ะ
ืม
อาจจะมีสายตาเข้ามามีส่วนส่วนร่วมด้วยในอาการผิดปกติแบบนี้นะคะ ก็เราเราก็มีตั้งแต่สายตาสั้นยาวเอียงเนาะ ซึ่งพวกนี้สามารถแก้ไขด้วยแว่นได้นะคะ การทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้แว่นสายตาที่เหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้เราทำงานได้อย่างสบายตามากขึ้นเนาะ
ค่ะ อืม
อ่า อย่างอื่นก็คือแว่นสายตาบางประเภทเนี่ยก็จะมีเลนส์ที่ป้องกันรังสี
จากจอใช่ไหมคะ
จากจอคอมพิวเตอร์ค่ะ เลนส์ที่เขาเรียกว่าเป็น Blue Control หรือว่าเลนส์กรองรังสีฟ้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เอ่อ เลนส์ เลนส์กรองรังสีฟ้าจะมีประโยชน์ยังไง ก็คือว่าอาจจะทำให้แสงสะท้อนจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยลดการกระเจิงแสง
ค่ะ
ลงนะคะ ทำให้เราทำงานได้อย่างสบายตามากขึ้นนะคะ
อื
ส่วนอย่างอื่นในเรื่องของ
ม
Computer Vision Syndrome เนี่ยเราก็ต้อง อ่า ทำงานให้ถูก ถูกหลักนิดนึง
ท่าทางใช่ไหมคะ หมายถึง
อ่า ในเรื่องของท่าทางการพักสายตาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทางตาเราก็จะมีสูตร ยี่สิบ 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 นะคะก็คือ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ยี่สิบ อันแรกก็คือว่าเมื่อทำงานทุก ยี่สิบ นาที ให้หลับตาพัก
อืม
ยี่สิบ วินาที
ค่ะ
หรือว่ามองไปไกลๆ สัก ยี่สิบ เมตรนะคะ เป็นเวลาสัก
อืม
ยี่สิบ วินาทีเป็นต้นเงี้ยค่ะ ก็เป็นสูตรง่ายๆที่ ที่ใช้ในการแนะนำให้
ค่ะ
ให้คนที่ใช้งานจอคอมอย่างต่อเนื่องเนาะ ไปดูแลตาตัวเองใช่ค่ะ
ไม่ยากเลยนะคะ เราสามารถทำได้ เชื่อว่าตรงนี้ผู้ฟังหลายท่านเนี่ยจดโน้ตแล้วก็นำไปปรับได้นะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกบ้างคะ
ค่ะ นอกจากนี้ก็คือมีการปรับท่าทางให้เหมาะสมเวลาทำงานขอบจอคอมพิวเตอร์ค่ะ ระยะให้เหมาะสมเนาะ แสงไฟที่ตกไม่ส่องสะท้อนดวงตาเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นต้นการจัดห้องอย่างเงี้ยค่ะ ห้อง ห้องที่นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็อยู่ประชันกับบริเวณแสงแดดพอดีอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องมีม่านบังเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
อ๋อ อย่าคิดว่าการที่ได้ทั้งแสงสว่างจากข้างนอกด้วยเนี่ยอาจจะทำให้เราเห็นชัดขึ้น ตรงนี้ก็คืออันตรายเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ๆ คืออาจจะต้องแบบป้องกันแสงธรรมชาติที่มาสะท้อนเข้าสู่ตาเราโดยตรงนะคะ หรือว่า
ค่ะ
ในห้องที่มืดเกินไปก็ไม่ดีนะคะ
อืม
ห้องที่มืดเกินไปก็ไม่ดี อาจจะต้องมี มี อ่า โคมไฟส่องสว่างที่อาจจะเป็นก้านที่พับนำแสงเข้ามาสู่บริเวณสิ่งที่เราต้องการมองได้ได้เหมาะสมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
สว่างเกินไปก็ไม่ดี มืดเกินไปก็ไม่ดีค่ะ
มืดเกินไปก็ไม่ดีใช่ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็ที่บอกไปตอนต้นว่าเวลาใช้ตานานๆจ้องคอมพิวเตอร์เนี่ยเราอาจจะลืมกระพริบตานะคะ อันนี้ก็คือจะทำให้เกิดภาวะตาแห้งได้
ค่ะ
เราอาจจะ กระตุ้นตัวเองนิดนึงว่าอย่างสูตร ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบอะค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วก็อาจจะหลับตาพักนิดนึงนะคะ หรือว่าบางคนที่ตาแห้งมากๆเนี่ยอาจจะมีการหยอดน้ำตาเทียมเนาะ ซึ่งอาจจะช่วยทำให้หล่อลื่นผิวตาให้ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราสบายตาขึ้นนะคะแล้วเป็นการพักตาด้วยนะคะอืม
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะขอพูดถึงตรงเรื่องของน้ำตาเทียมนิดนึงนะคะ เราเห็นในท้องตลาดเองมีหลายสูตรที่เย็นเย็นจัดตามเลเวลอย่างเงี้ย ในมุมของอาจารย์หมอนี่ปลอดภัยไหมคะ
เออน้ำตาเทียมตามท้องตลาดก็จะมีแบบที่มันเป็นขวด แล้วก็แบบที่มันเป็นแท่งเล็กๆ ที่ไม่มีสารกันเสียเนาะ
ค่ะ อ๋อ
การจะหยอด น้ำตาเทียมประเภทไหนก็คือสามารถทำได้หมดนะคะ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของตาแห้งของเรา อันนี้จักษุแพทย์จะเป็นคนแนะนำว่า
อ๋อ
เราเนี่ยเหมาะกับน้ำตาเทียมแบบไหนนะคะ แล้วก็ในท้องตลาดก็จะมีไม่ไม่ได้เป็นน้ำตาเทียมเนาะที่มันแสบๆแบบเหมือนเป็นเมนทอลที่มันแบบ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เย็นๆเนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะเป็น สูตรที่มันมีผสมพวก พวกเมนทอลแล้วก็พวกวิตามินเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเคยเห็นเหมือนกันของญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้อาจจะช่วยคนละแบบกัน
อ๋อค่ะ
เนาะ ค่ะ แต่ก็น่าจะใช้ได้อยู่ค่ะ
อาจารย์ค่ะแล้วก็สำหรับเรื่องใกล้ตัวอีกอย่างหนึ่งค่ะเวลาที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาแล้วหลายคนมักจะตัดสินใจว่าเดินเข้าไปซื้อยาน่าจะง่ายกว่าไม่ต้องมาที่โรงพยาบาลมาเจอหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ในมุมของคุณหมออยากจะแนะนำให้กับใครที่เคยชินกับการซื้อยามาหยอดเองบ้างคะ
ก็ความจริงแล้วเนี่ยแนะนำว่าถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะ ควรไปพบจักษุแพทย์เนาะ ยิ่งถ้าตามัวมากๆ
ค่ะ
ตาแดงมากๆ ตาแดงเรื้อรังอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ควรจะซื้อยาหยอดเอง เพราะบางทีเนี่ยเป็นตัวยาที่อาจจะไม่ตรงกับโรคเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวยาที่มีสเตียรอยด์เป็นส่วนประกอบ
ค่ะ
เราอาจจะหยอดแล้วรู้สึกรู้สึกสบายตา
ค่ะ
แต่ว่าความจริงแล้วระยะยาวเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อโรคบางอย่าง เช่นโรคต้อหินเป็นต้นนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้สูญเสียการมองเห็นได้เนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือเพื่อความไม่ประมาทนะคะ ควรไปตรวจกับจักษุแพทย์ รับการตรวจอย่างละเอียด
ค่ะ
ตรวจโรคทางตาที่เป็นแอบแฝงบางอย่างที่อาจจะไม่มีอาการเนี่ยนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่มีอายุมากมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ อาจจะมีโรคแอบแฝงอยู่เนี่ยค่ะเนาะ
ค่ะ
การไปตรวจกับจักษุแพทย์เนี่ยก็จะทำให้เรา ทราบว่าตัวเองเป็นโรคอะไร แล้วก็ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องมากขึ้นค่ะ
เรื่องของการตรวจดวงตาเนี่ยทุกๆวัยการดูแลรักษาต่างกันไหมคะ
ในส่วนของเด็กก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่อง สายตาเนาะ
ค่ะ
บางทีผู้ปกครองอาจจะสังเกตได้ค่ะ เด็กมีการหยีตามองไหม มีการหยีตาเวลาออกแดดไหม บ่นปวดหัวไหม มองเห็นกระดานไม่ชัดไหม เป็นต้นเนี้ยค่ะ อันนี้ถ้าสมมติว่าผู้ปกครองดูเบื้องต้น หรือว่าคุณครูสังเกตเห็นเนี้ยค่ะ ก็จะแนะนำให้มาตรวจสายตากับจักษุแพทย์ค่ะ
ส่วนวัยทำงานเองเมื่อเจออาการอย่างที่อาจารย์หมอกล่าว
ส่วนวัยทำงานก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์เยอะอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
มีอาการตาแห้งเงี้ยค่ะ ไม่สบายตาอย่างเงี้ยเนาะส่วนโรคทางตาที่พบได้บ่อยๆนะคะ
อืม
ในวัยทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่ทำงานกลางแจ้งเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของโรคตาแห้ง ต้อลม ต้อเนื้อนะคะ ซึ่งเราถ้าเราสามารถหลีกเลี่ยงแสงแดด
ค่ะ
หลีกเลี่ยงลมที่ปะทะหน้าโดยตรงเงี้ยค่ะ หรือว่าฝุ่นได้ก็จะทำให้เราหลีกเลี่ยงจากโรคพวกนี้ได้นะคะ ผิวตาก็จะดีแล้วก็สบายตาด้วยค่ะ ส่วนอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปก็จะมีความเสี่ยงหลายโรคนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของต้อหิน เรื่องของจอตาเสื่อม เรื่องของโรคต้อกระจกเงี้ยค่ะเป็นต้น
อืม ค่ะ
ซึ่งอายุมากขึ้นก็จะมีความเสี่ยงในโรคเหล่านี้มากขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้ตรวจสุขภาพตาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง หรือตามจักษุแพทย์แนะนำค่ะ
โชคดีมากเลยค่ะ วันนี้ได้มาพูดคุยกับอาจารย์หมอถึงเรื่องเกี่ยวกับดวงตานะคะ เพราะว่าดวงตาเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นหน้าต่างของหัวใจ คำนี้เราก็ได้ยินมาตลอดนะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้มาใส่ใจสักเท่าไหร่นักค่ะ ก็ในเรื่องของการตรวจวัดสายตาเชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านอาจจะมีตกใจเพราะไม่ได้ตรวจมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์หมอคะ ขอบพระคุณอาจารย์หมอมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ฟังยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้อีกหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Telegram Instagram Podcast เพียงพิมพ์คำที่ช่องค้นหาว่า MED CMU นะคะ MED CMU เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกท่านไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
Med C M U Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา